หนุ่มเวียดนามทุ่มหนักเปลี่ยนเบ้าหน้าใหม่เก้ารอบ เซ่นหางานไม่ได้ถูกหัวเราะเยาะ มาพูดถึงหนุ่มเวียดนามรายหนึ่งนะคะ ที่ตัดสินใจศัลยกรรมยกเซตนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยถูกหัวเราะเยาะเรื่องหน้าตาของเขาค่ะ ล่าสุดนะคะ หลังจากที่ทำการศัลยกรรมมาบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยทีเดียวค่ะ โดยหนุ่มชาวเวียดนามคนนี้นะคะ อายุ ยี่สิบหก ปี กลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็วเลย หลังจากที่ปรากฏภาพของเขาที่เปลี่ยนไปอย่างมากนะคะ หลังจากการทำศัลยกรรมนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุผลที่ช้ำใจสุดๆ นั่นก็คือไม่มีใครรับเข้าทำงานนั่นเอง หนุ่มคนนี้เนี่ยชื่อว่าโดเขวียนนะคะ เป็นหนุ่มชาวเวียดนามที่โด่งดังมากๆในแอปพลิเคชัน TikTok นี่แหละค่ะ กลายเป็นที่พูดถึงมากขึ้นเพราะว่าเขาเนี่ยได้นำภาพก่อนและหลังของเขานะคะ ก่อนศัลยกรรมแล้วก็หลังศัลยกรรมมาเปรียบเทียบกัน ก็ทำเอาทุกคนเนี่ยตื่นตาตื่นใจตกอกตกใจกับการเปลี่ยนแปลงของเขาอย่างมากเลยทีเดียว โดยโดเขวียนนะคะได้เล่าว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มีหน้าตาที่หล่อเท่อะไรเลย แต่สาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจทำศัลยกรรมยกเครื่องตัวเองเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเคยถูกหัวเราะเยาะใส่ขณะที่สัมภาษณ์งานกับบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเขาเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยดูไม่น่ามองเลย หลังจากนั้นนะก็กลายเป็นแบบความช้ำใจน้อยอกน้อยใจนะคะ เจ็บใจที่โดนล้อเรื่องหน้าตาแถมยังไม่ได้งานอีก กลายเป็นที่มาของการเข้าสู่วงการศัลยกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งหนุ่มนักเมคอัพคนนี้นะคะ เขาก็ได้เล่าว่าหมดเงินไปประมาณ สี่ร้อย ล้านดองหรือประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาทไทยค่ะ ให้กับการศัลยกรรมยกเครื่องใหญ่ๆอยู่ เก้า อย่าง นั่นก็คือการเสริมจมูก ปลูกถ่ายคาง จัดฟัน ปรับรูปร่างและขนาดของริมฝีปาก ทำตาสองชั้น และปลูกถ่ายริมฝีปาก โดยเงินทั้งหมดนะคะ หนุ่มคนนี้บอกว่าเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของเขาเอง ไม่ได้พึ่งพาเงินพ่อแม่เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของเขาเลยค่ะ โดเขวียนยังบอกอีกนะคะว่าเขาไม่รู้สึกเสียดายเงินที่หมดไปนะคะ กับการผ่าตัดศัลยกรรม เขาบอกว่ามันเป็นความสบายใจของเขาเองค่ะ จะหมดเท่าไหร่ก็ยอมนะคะ รวมถึงฝากไปบอกเหล่าแฟนคลับของตัวเองด้วยว่าถ้าพวกเขาอยากทำอะไรก็ทำไปเลย ถ้าเกิดทำแล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ย อืม แล้วที่เขาผ่าตัดมานะคะ อาจจะดูเหมือนไม่ใช่คนเดียวกัน เพราะคงไม่มีใครศัลยกรรมแบบไหนที่จะเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเดิมอยู่บ้าง แต่กับเคสของเขานะคะ ก็เรียกได้ว่าคนละคนเลยทีเดียวค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ